สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ลูกสั่ง เบอร์เกอร์ มังสวิรัติให้นะคะ สั่งเบอร์เกอร์มังสวิรัติมาทานเนาะก็จะมีพี่อ้อยนะคะกับ ลูกชายคนโตนะคะที่ทานกันแบบประจำเนาะก็คือถ้าเป็นคนเล็กเนี่ยเขาก็ยังแบบ ทานเป็นพวกกุ้งพวกปลาอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถ้าเป็นมังล้วนๆเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น พี่อ้อยเองนะคะ แล้วก็ลูกชายคนโตเนาะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์เกอร์ร้านดังนะคะเขาเป็น สาขาที่มาเปิดในเมืองไทยเนาะ ก็ จะให้ซอสพริกกับซอสมะเขือมาอย่างละ2 ซองนะคะ เบอร์เกอร์นี้ เขาขายชิ้นละ129 บาทนะคะ ก็มีสั่งของหลานด้วยเนาะของหลานก็สั่งนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้เอามาทำรีวิวเนาะเพราะว่าของหลานเขาจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ นะคะ ของน้องซี จะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ค่ะพี่อ้อยเอามา เป็นเบอร์เกอร์มังสวิรัตินะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดูข้างในเนาะให้ดูข้างในว่าของเขาใส่อะไร ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่อ้อย ไม่ได้ <laughs> เอา เครื่องมือออกมาเนาะก็ใช้มีดนะคะ ใช้มีดเนาะ พี่อ้อยเคยทำไปแล้วคลิปนะคะ เป็นเบอร์เกอร์มังเนาะก็จะคล้ายๆกับของเขา แต่ของพี่อ้อยจะเป็นไส้ผัก นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ของเขาจะมีตรงนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเขาจะใส่เป็นอะไรบ้างนะ แต่แน่ๆก็คือน่าจะมีโปรตีนเกษตรนะคะ เอาไปปั่นแล้วก็ใส่เครื่องเทศนะคะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่มะเขือเทศ กระหล่ำนะคะกระหล่ำนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นแตงกวาดองนะคะ เป็นแตงกวาดองแล้วก็โรยซอสมะเขือเนาะ ชิ้นนี้ราคา 129 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเขาจะมีเป็นแบบ สองอย่างเนาะจะเป็นแบบอย่างกลมหรือว่าอย่างเป็นรูปทรงรีหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ จะขายอีกราคาหนึ่งตัวนั้นรู้สึกว่าจะแพงกว่าแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้ จะถูกกว่า เพราะว่าจริงๆทานคนละลูกนี่พี่อ้อยก็ อิ่มนะคะ อยู่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามื้อเย็นธรรมดาแล้วพี่อ้อยต้องทานข้าวแล้วก็ทานยานะคะ แต่วันนี้ลูกสั่งเป็นเบอร์เกอร์มาให้นะคะ ก็ น่าทานค่ะ ของเขามาร้อนๆนะคะ ตัวไส้เขาเนี่ยที่เขาทำแทนเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ของเขาจะมีความกรอบนะคะ กรอบ กรอบมากๆเลย แล้วก็จะมีรสชาติเนาะแต่ว่าเราทานพวกนี้เนาะเราก็จะต้องเพิ่มตัวซอส มะเขือ หรือว่าซอสพริกลงไปอีกอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลย เพิ่มความรสชาติเพิ่มรสชาติให้เขาอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าบางบ้านนะคะมีอะไรนะ มีชีส พี่อ้อยพาร์เมซานชีสหรืออะไรประมาณนั้นเนาะถ้าชอบก็จะเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็โรยโรยโรยลงไปโรยลงไป ตัวนั้นก็จะเพิ่มความหอมให้มากขึ้นนะคะ ตัวขนมปังเขาทำได้น่าทานมาก เพราะว่าของเขาจะมีงาโรยเนาะแต่ของพี่อ้อยตอนนั้นไม่มีงานะคะ จะเป็นของในห้างนะอีกที่หนึ่งแต่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นของเขาเองเลยนะคะ ที่เขาทำมาของเขาโดยเฉพาะก็เลยมีงาเนาะ ตัวนี้179129ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ129บาทเนาะเบอร์เกอร์ร้านดังจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันสาขาเขานะคะ เขาจะมีแบบ Delivery เนาะอันนี้สั่งมานะคะ สั่งมาตอนนี้พี่อ้อย พอดีลูกมีสะสมคูปองไว้ก็3ชิ้น300กว่าบาทนะคะ ก็จะลดเป็น100ก็จะเหลือแค่200กว่าเนาะถ้าคนที่ทานบ่อยๆ แล้วก็สะสมคูปองไว้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีกำหนดเวลาพอดีวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขาพอดีเลยเนาะก็คลิปนี้พี่อ้อยยังไม่ได้ลงนะคะพี่อ้อยพูดทำคลิปไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะวันนี้จะทำไมไปหาซื้อไม่มีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ถ้าหมดโปรเขาก็จะมีโปรใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ สั่งทานกันได้เลยนะคะ จะสั่ง เดี๋ยวนี้จะมีหลายๆเจ้าเนาะหลายๆอย่างที่เราเห็นอยู่ที่เขาวิ่งบริการส่ง นะคะ สั่งได้เลยนะคะ129 บาท อร่อย นะคะเป็นของอะไรที่อร่อยแล้วก็พี่อ้อยทานได้นะคะ ก็ถ้าไปต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณเนี้ยพี่อ้อยก็จะลูกจะซื้อมาให้นะซื้อแล้วก็เราก็เอาไปนั่งทานกันในรถอะไรประมาณนั้นนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่เข้ารับชมคลิปนี้ขอบคุณค่ะ